แล้วเป็นเทคนิคใหม่ ของทางทีมเล็กประสิทธิภาพสูงเขาใช้กันนะครับ
ตามถ่ายไหม
ซึ่งเพิ่งแอปพูฟมา
ตามมาถ่ายใกล้ก็ได้
2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ดูใกล้
2-3 ปีนะครับ
ที่บัวใช้
อะไรนะอะไรนะ
สายแรก
ตอนแรก
สายแรกไปเป็นจบ
ตอนแรกไป
ของหายากละเอียดเลย เกี่ยว ล็อกเข้าไป ข้างใน
นะฮะ นะครับแบบนี้นะครับ มีพุสติกไหม จับไว้นะวายไม่จับ มาเอาพุสติก จับไว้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  Carabiner นะครับ นี่นะครับ ติดเส้นนะครับ
ที่เป็นร้านเมื่อวานใช่ไหม การไฟฟ้า
ไม่ต้องการการ install ระบบใหม่เลย คุณสามารถแปลงระบบที่เป็น static line มาใช้เป็นระบบ all rolling ได้หมด ทุกอย่างนะครับ อันนี้คือ main line นี่ multi purpose line นี่เป็น pipe เป็น anchor นะครับแต่ว่า load แบบนี้ anchor แบบนี้รับ load ได้1คนถูกต้องป่ะ
ครับ
ถ้าคุณต้องการ2คนน่ะ ใช่ใช้เส้นคู่ ทำไมให้เป็นเส้นคู่